คิดได้ไปเป็นเด้อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวทิครับ บ่าวทิสิมาพ้อกับท่านผู้ชมในรายการ ภาษาลาวสังฮอมคำเนาะ ภาษาลาวสังฮอมคำในบ่าวทิสิได้นำเสนอ ถ้อยคำ ที่คิดฮอดคิดถึงที่มัน โผล่มันมาสะกิดหัวใจเนาะครับเนาะ ก็สิได้มาฝากตอนเอามาเว้าในแง่มุมต่างๆผ่านข้อเขียนที่บ่าวทิเคยเขียนไว้ในหม่องต่างๆเนาะครับเนาะ เอามาโฮมเอามาสังฮอมกันไว้เอามาพิจารณาเบิ่งนะครับ ส่งผ่านให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้พิจารณาซอยกันเด้อครับเด้อ นะครับเพื่อรักษาครับถ้อยคำของพ่อของแม่ปู่ย่าตายายเนาะครับเนาะ อ่าไผเขามาฟังแล้วเข้าใจนะครับบ่ว่าสิเว้าสำเนียงจั่งใดก็ตามครับถ้าฟังแล้วเข้าใจก็แม่นไทยเดียวกันเนาะครับเนาะ เอาอันดับแรกนะครับมื้อนี้ สิได้พาท่านผู้ชม ไปฟัง เรื่องราวถ้อยคำที่เรียบเรียงร้อยเรียงเนาะครับเกี่ยวข้องกับคำว่าตากาเด้อ ตากานะครับ อ่าตากานี่ก็คือ อ่าหน้าห้องน้อยๆครับส่วนใหญ่เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้ข้างๆเถียง อ่าหรือว่าก็เฮ็ดไว้เทิงโพนเนาะครับ ตากานี่ก็สิแม่นหม้องที่เฮาเอาข้าวปลูกมาหว่านครับ พอแต่หว่านแล้ว อ่ามันใหญ่มันใหญ่กล้าหน้าบ้านขึ้นมาพอหลกเนาะครับเฮาก็สิหลกไปดำเนาะครับ อ่าตากล้าก็สิเป็นหม้องที่เฮาหว่านกล้ากล้าข้าวนะครับ ชาวไร่ชาวนานี่ ยุคสมัยก่อนรู้จักกันดีครับแต่ซุมื้อนี้ ก็สิยังอยู่ครับแต่อาจสิ มีหลายหลายหม้องหลายๆบ่อนเพิ่นเซาเฮ็ดไปแล้วเพราะเพิ่นเฮ็ดนาหว่านเนาะ เอาพี่น้องมาฟังเบิ่งนะครับว่าตากล้าที่บ่าวทิสินำเสนอ อ่าสิมีความเก่าความหลังความใหม่จั่งใดแน่ครับ ตอนแรกนี่เฮามาฟังคำที่บ่าวทิร้อยเรียงนะครับ บ่าวทิร้อยเรียงขึ้นมา เออสมัยใหม่เพิ่นก็เอิ้นว่าเป็นกลอนเป่า อ่าหรือเป็นหยังล่ะเป็นคำ อ่าร้อยเรียงเป็นคำประพันธ์ที่บ่มีสัมผัสเพิ่นว่าเด้ นะครับเอาลองฟังเบิ่งพี่น้อง หญ้านกเขาออกดอก ฝนใหม่โปรยสาย ควายงัวตัวใหม่และเล็มหญ้า ไถคราดหายหน้า รถไถนั่งขับคำราม หน้าหว่านระบาดทั่ว เดือนพฤษภากำลังแตกหน่อ นั่นหญ้านกเขาหน้าผู้ใดน้อ ยิ้มรับลมสาย และกะทักทายฝน หรือยังเหลือไถกับแอก ถึงข้อคุ้ยจักโต และยังเสียงล่ำของผู้จับคันไถนำก้นบ่ ตั๊กแตนอีแม่ฝ่ายในพุ่มดอกหญ้านกเขา กำลังค้องค่อยถ่า ข้างๆตากล้าสุดท้าย ข้างเถียงน้อย ครับนั่นก็แม่นถ้อยคำที่บ่าวที่เรียบเรียงให้เห็นภาพเนาะครับว่าตากล้ามันคือสิเหลือน้อยแล้วครับซุมื้อเนาะ ครับบ่าวที่ก็ยังมีผญามาฝากเด้อเกี่ยวกับตากล้าครับลองฟังเบิ่งครับ ฝนยังโฮยฮำพื้น หญ้านกเขาก็ยังซืน แต่นาหว่านบ่ไถฮุดแล้ว ทางตากล้าก็บ่ยังแท้นอ ฝนยังโฮยฮำพื้น หญ้านกเขาก็ยังซืน แต่นาหว่านบ่ไถฮุดแล้ว ทางตากล้าก็บ่ยังแท้นอ ครับก็แม่นความรู้สึกของบ่าวทิครับที่อาลัยอาวรณ์เนาะ เพราะว่าเกิดได้ใหญ่มาก็เคยเฮ็ดนาพี่น้อง เคยหว่านกล้านำพ่อ เคยหลกกล้าไปดำเนาะ เคยหาบกล้าแล้วยามฝนจั่งซี้ อ่ะตอนนี้หลายๆหม้องหลายบ่อนคือสิกำลังดำนาอยู่ อ้าวสุดท้ายมื้อนี้ครับ ภาษาลาวสังฮอมคำบ่าวทิมีกลอนเด้อ เอิ้นว่าก้อนเก่า มีวรรคละเก้าคำ ให้ชื่อเรื่องที่เกี่ยวกับตากล้านี่ว่า นาใหม่นาเก่านะครับ ลองฟังเบิ่งพี่น้อง นาใหม่ๆ หว่านหว่านหว่าน อ่านคิดวาบ รอฝนอาบ อิ่มไอฉ่ำ หน่อนำเขียว ฝนทิ้งช่วง ห่วงหญ้าท้น ปนใบเรียว ห่อคลุมข้าว หนาวทรวงเสียว เปลี่ยวรวงคอย นาเก่าๆ หว่านกล้าก่อน ค่อยถอนมัด แนวถนัด ไถดำกล้า นาสุดสอย เป็นเดือนเดือนเหมือนชีวิตติดฝนปรอย ดิ่งลึกล้ำ ฉ่ำเหงื่อพร้อย ร่ายรอยแรม ดิ่งลึกล้ำ ฉ่ำเหงื่อพร้อย ร่ายรอยแรม ก็ผ่านไปเนาะครับพี่น้องเนาะ คำกลอน กลอนเป่า เอ้ย กลอนเก่าเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับตากล้าพี่น้อง เอามื้อนี้บ่าวทิก็มาพบมาพ้อพี่น้องครับในรายการภาษาลาวสังฮอมคำนำบ่าวทิครับ ถ้ามารับชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์จั่งใดนะครับ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ อย่าลืมกดติดตามบ่าวทินะครับ กดไลค์กดแชร์ไปพู้นแหล้ว พอเป็นกำลังใจให้เนาะ เออ คันแม่น อ่า โชคดีมีชัยจั่งใดมีคนติดตาม พอสิมีรายลงรายได้นะครับ เฮาก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่มาฝากพี่ฝากน้องต่อไป แต่ถึงว่าบ่มีก็สิเฮ็ดล่ะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามักเนาะ อยากสื่อสารอยากเว้าไว้ครับพี่น้อง อ่า ถ้อยคำปู่ย่าตายายเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง ไปพ้อกันเทื่อต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ครับ คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็น